สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เคลื่อนไหวแล้ว ยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงประยุทธ์และผบ.ตร.จี้ดำเนินคดีตำรวจคฝ.ตรงไปตรงมาเพจเป็นธรรมรวบรวมรายชื่อ 263,089 รายชื่อ ยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงนายกและผบ.ตร.เรียกร้องให้ดำเนินคดีตำรวจคฝ.ซิ่งบิ๊กไบค์ชนหมอกระต่ายอย่างตรงไปตรงมาให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างถึงที่สุดอย่าผลิตซ้ำวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดเพจเป็นธรรมรวบรวมรายชื่อประชาชน 263,089 รายชื่อ ยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หรือกตร.และพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จากกรณีตำรวจคฝ.ซิ่งบิ๊กไบค์ชนหมอกระต่ายเสียชีวิต ขณะข้ามทางม้าลาย จนสร้างความสูญเสียให้วงการจักษุแพทย์เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะคุณหมอกระต่ายที่ได้เรียนจบสาขาเฉพาะทาง ซึ่งมีไม่ถึง 50 คนในประเทศไทย การดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเป็นที่น่ากังขาและถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก ถึงมาตรฐานของกระบวนการยุติธรรมในบ้านเมือง ตั้งแต่การปล่อยตัวโดยไม่ใช้หลักประกัน ถึงแม้จะเป็นข้อหาขับรถโดยประมาท จนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ในขณะที่นักโทษทางความคิด ซึ่งไม่ได้ฆ่าใครตาย กลับไม่ได้รับการประกันตัวคุณป้าขายไข่ไก่เกินราคาในตลาดสดแล้วถูกจับกลับต้องใช้เงินประกันตัวสูงถึง 100,000 บาท อีกทั้งยังมีข่าวว่านายตำรวจคนดังกล่าวได้เดินทางไปตรวจสายตาว่ามัวหรือไม่ หลังเกิดเหตุรถชนคุณหมอกระต่าย จนสังคมตั้งข้อสงสัยว่าจะนำมาใช้ประกอบการสู้คดีว่าที่รถชนไปเพราะสายตาไม่ดีหรือไม่รวมถึงข้อพิรุธในการใช้มอเตอร์ไซค์ผิดกฎหมาย ทั้งไม่มีทะเบียนรถ ไม่มีกระจก และไม่เสียภาษีมาใช้ ทั้งที่เป็นตำรวจ และยังมีข้อพิรุธเรื่องที่มาของรถบิ๊กไบค์ว่าได้มาจากไหน เป็นรถของกลางตามที่สังคมตั้งข้อสงสัยหรือไม่อย่างไร ต่อเนื่องมาจนถึงการให้สัมภาษณ์ของตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในรายการโหนกระแสในลักษณะของการปกป้องลูกน้องว่าการฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ไม่ใช่เรื่องผิดปกติรวมไปถึงการเร่งบวชนายตำรวจคนดังกล่าวทั้งที่ขัดต่อหลักพระธรรมวินัยซึ่งไม่สามารถบวชได้แต่กลับปรากฏข่าวว่ามีนายตำรวจยศพันตำรวจตรียืนยันการบวชโดยไม่ใช้เอกสารเพื่อขอให้บวชนายตำรวจคนดังกล่าว ทั้งหมดนี้ล้วนสร้างความไม่สบายใจและสร้างความเคลือบแคลงสงสัยแก่สังคมอย่างมากว่าคดีนี้จะไม่โปร่งใสและไม่เป็นธรรมกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอาจมีการเอื้อประโยชน์แก่พวกพ้องในองค์กรและอาจมีการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อช่วยเหลือกันให้ไม่ได้รับโทษตามกฎหมายอย่างที่ควรจะเป็นเพจเป็นธรรมและประชาชน 263,089 รายชื่อขอเรียกร้องความเป็นธรรมในคดีนี้โดยขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสตช.ดำเนินคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างถึงที่สุดอย่าเอื้อประโยชน์ให้คนในองค์กรอย่าผลิตซ้ำวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิด Culture of Impunity โดยเฉพาะที่เกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อคืนความเชื่อมั่นให้กระบวนการยุติธรรมของบ้านเมืองคืนความเป็นธรรมให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตและดำรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ